สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องระบบหมู่เลือดและการทดสอบหมู่เลือดค่ะ ค่ะนะคะด้วยระบบหมู่เลือดนะคะ ระบบ ABO ระบบ ABO นะคะ ในระบบ ABO จะมีหมู่โลหิตอยู่ 4 ชนิดค่ะ คือ A B AB และ O ค่ะ โดยเรียกชื่อตามชนิดของแอนติเจนที่พบบนผิวของเม็ดโลหิตแดงนั่นเองค่ะ โดยนะคะ หมู่เลือด A ก็จะมีแอนติบอดี B อยู่นะคะ แล้วก็จะมีแอนติเจนเป็นแอนติเจน A ค่ะ หมู่เลือด B นะคะ ก็จะเป็นแอนติเจน A แล้วก็แอนติบอดี A ค่ะ แล้วก็จะเป็นแอนติเจน B ค่ะ หมู่เลือด AB นะคะ ก็จะไม่มีแอนติบอดีค่ะ แต่ว่าจะมีทั้งแอนติเจน A และแอนติเจน B ค่ะ โดยหมู่เลือด O นะคะ จะมีแอนติบอดี A และ B ค่ะ แต่ว่าจะไม่มีแอนติเจนค่ะ ค่ะ โดยต่อไปนะคะก็จะเป็นระบบหมู่เลือด RH นั่นเองค่ะ ค่ะ ระบบหมู่เลือด RH นะคะ แอนติเจน D นี้จะเป็นแอนติเจนที่บ่งบอกชนิดของหมู่เลือดค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ชนิด นั่นก็คือ RH บวกแล้วก็ RH ลบค่ะ โดยหมู่เลือด RH บวกเลยค่ะ หรือว่า RH positive นะคะ นั่นหมายถึงผู้ที่มีแอนติเจน D นะคะ อยู่บนผิวของเซลล์เม็ดเลือดแดง โดยพบได้ในกลุ่มคนไทยทั่วไปค่ะ โดยคนไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็น RH บวกค่ะ สามารถแบบรับเลือดได้ทั้งชนิด RH บวกแล้วก็ RH ลบเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหมู่เลือด RH ลบนั่นเองค่ะ ก็จะหมายถึงผู้ที่ไม่มีแอนติเจน D นะคะ อยู่บนผิวของเซลล์เม็ดเลือดแดงค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นคนผิวขาวค่ะ โดยเขานะคะก็จะสามารถรับเลือดได้เพียงแค่ชนิดของ RH ลบเท่านั้นค่ะ ก็จะไม่สามารถรับของ RH บวกได้ค่ะ จึงนับว่าเป็นหมู่เลือดที่หายากนะคะ โดยคนไทยเนี่ยค่ะจะพบประมาณ RH ลบนะคะ ก็จะพบอยู่ใน3ถึง1 3ใน 1,000 คนนั่นเองค่ะ โดย RH บวกนะคะก็จะมีนี่ค่ะ มีอยู่ตรงผิว RH ลบก็จะไม่มีค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการให้หรือว่าและการรับเลือดค่ะ โดยเรานะคะก็จะเขียนโดยการจำวิธีการจำง่ายๆค่ะ โดยกรุ๊ป O จะอยู่ข้างบนสุดค่ะ แบบนี้เลยค่ะ กรุ๊ป O จะอยู่ข้างบนสุด โดยที่กรุ๊ป O นะคะก็จะเป็น universal donor หรือว่าผู้ให้สากลค่ะ โดยกรุ๊ป O นะคะก็จะถือว่าเป็นกรุ๊ปที่สามารถให้ได้ทุกกรุ๊ปเลือดเลยค่ะ แล้วก็ พอลงมานะคะ เราก็จะเขียนกรุ๊ป A และกรุ๊ป B ไว้ทางซ้ายและทางขวาค่ะ โดยข้างล่างสุดนะคะ เราจะให้เป็นกรุ๊ป AB ค่ะ แล้วเราจะถือว่ากรุ๊ป AB เนี่ยค่ะเป็น universal recipient นะคะ ก็หรือว่าเป็นผู้รับสากลค่ะ โดยการให้เลือดนะคะก็จะ ในระบบหมู่ของ RH นะคะ ก็จะให้เป็น RH เนี่ยค่ะ โดย RH บวกนะคะก็จะรับได้ทั้งบวกและลบค่ะ ส่วน RH ลบนะคะก็จะได้แค่ RH ลบเหมือนกันเท่านั้นค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ